ไปแล้ว
ใกล้ห้างนี้ดีกว่าเรา ใกล้ร้าน
ถึงแล้วครับโลตัสศรีนครินทร์ ถึงแล้ว
เออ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 
ใครมาเที่ยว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  ใครมาเที่ยวสองสาวใครมาเที่ยว
ตัดเล็บ ตัดเล็บ
พาน้องมาตัดขนนะครับ
เออตัดเล็บตันเสียตังค์
เอาลงมาด้วยไหมล่ะ
ตัวหนึ่งไปเดี๋ยวเอาตัวเทียนตัวนี้แหละ
สี่คน สี่คน
ตัวใหญ่กว่าแม่เยอะเลย
สี่คน แอบมาส่องน้องครับ โอ้ลูกสาวพ่อโดนจับถอดเสื้อเลย โอ้ตัดเล็บให้ด้วย ทำสวยให้ด้วย เหลือกระลองนึง เออตัดเล็บให้ด้วยเก่งจังเลยเก่งจังเลย โอ้ดูเหลือแต่หัว เหลือแต่หัว เหลือแต่หัว
ลงไปหรอก
เดี๋ยวพ่อมารับเด้อ เดี๋ยวพ่อมารับ ตามตัดเล็บนะครับ ตามตัดเล็บ ไม่ดื้อลูกไม่ดื้อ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  สวยเลย อ่าสวยสวย เก่งตัดขนหน้ามาสวยเลย ตัดขนมาแล้วสวยเลย ทำเล็บมาก็สวยเลย หนูได้ไปเที่ยวแล้วจ้า น้ำตาลสวยไหมตังสวยไหม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะพาน้องไปตัดขนมา